ครับสำหรับข้อต่อมานะครับ ข้อ สองจุดหนึ่งสาม จะต่อจากข้อ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็คือข้อข้อนี้ที่ทำเสร็จไปแล้ว ก็คือเขาจะกำหนดให้ m เท่ากับ หก กิโล ค่า k มีเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร และ r เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ กำหนดเงื่อนไขเริ่มต้นเท่ากับเซตาศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เซตาศูนย์ dot เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็คือให้หาคาบธรรมชาติ แล้วก็สมการกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม แล้วก็ความเร่งเชิงมุมนะครับ แล้วก็เราจะไปเขียนกราฟใน MATLAB กันนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ เราขอดึงค่าโอเมก้า n นะครับ โอเมก้า n มาจากข้อที่แล้ว โอเมก้า n ของเราก็มีค่าเท่ากับ square root หก k ส่วน m จากนั้นนะครับ เราก็แทนค่า k กับค่า m ลงไป ก็จะได้เท่ากับ square root หก คูณค่า k หนึ่งร้อย ค่า m เท่ากับ หก นะครับ คิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ สิบ เรเดียนต่อวิ ครับ ต่อไปหาคาบธรรมชาติ สูตรก็คือ tn ก็เป็นส่วนกลับนะครับ เป็น สอง พาย ส่วนโอเมก้า n นะครับ แล้วก็จะแทนค่าลงไปเลย สอง พาย ส่วนโอเมก้า n ของเราคือ สิบ คิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกสาม วินาทีครับ จากสูตรซีต้านะครับ เท่ากับฟีใหญ่ไซน์โอเมก้าทีบวกฟีเล็กนะครับ เราจะหาโอเมเอ่อไม่ใช่ เราจะหาฟีใหญ่ก่อนนะครับ ฟีใหญ่ ฟีใหญ่จากสูตร square root เซตาศูนย์กำลังสองบวกเซตาศูนย์ dot ยกกำลังสองส่วนโอเมก้า n กำลังสองนะครับ แทนค่าก็จะมีค่าเท่ากับเซตาศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสองบวกกับ หนึ่ง ยกกำลังสองส่วน สิบ ยกกำลังสองนะครับ คิดเลขออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ครับ จากนั้นเราก็จะหา phi เล็กนะครับ phi เล็ก ได้จาก tan ลบหนึ่งนะครับ ขอเขียนใหม่ tan ลบหนึ่ง theta ศูนย์โอเมก้า n ส่วนด้วย theta ศูนย์ dot นะครับ แทนเลขลงไป theta ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับสิบ ส่วนด้วยหนึ่ง ครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดแปด เรด ครับ จากนั้นแล้วเราก็ นำไปใส่ใน theta นะครับ เท่ากับ phi ใหญ่ได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณไซน์ โอเมก้าเท่ากับ สิบ t นะครับ แล้วก็บวกด้วย phi เล็กก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ ทำการ diff ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น theta dot นะครับ diff ไซน์ได้ cos นะครับ diff ไส้ ก็คือ diff ไส้ตรงนี้ ได้สิบนะครับ diff เทียบ t ได้สิบ โอเคสิบคูณด้านหน้าก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ cos ด้านหลังก็เหมือนเดิม diff math ธรรมดานะครับ แล้วก็ diff อีกหนึ่งครั้งเป็น theta double dot นะครับ theta double dot เท่ากับ diff cos ได้ลบไซน์นะครับ ก็จะติดลบ diff สิบ t ก็จะได้สิบ สิบคูณหนึ่งจุดสี่ก็ได้สิบสี่นะครับ diff diff cos ได้ลบไซน์ได้ไซน์ สิบ t บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ จากนั้นนะครับ เราได้คำตอบแล้ว ตอนนี้เราได้คำตอบที่โจทย์ต้องการแล้ว ก็คือ ได้ ได้คาบธรรมชาตินะครับ ได้ความเร็วเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม ความเร่งเชิงมุมนะครับ การกระจัดก็คือตรงนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำ ค่าที่ได้นี้ไปลองเขียนกราฟกันนะครับ ใน MATLAB นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน MATLAB
โอเค เราเข้ามาอยู่ในโปรแกรม MATLAB กันแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค จากเมื่อกี้ที่เราคิดได้นะครับ ตอนนี้เรากำหนดก่อนกำหนด t เท่ากับเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ นะครับ ให้ไปสุดที่ ห้า วินะฮะ แล้วก็ปิด กำหนด ทีต้า เท่ากับ ที่เราคิดได้เมื่อกี้นี้ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เป็นการกระจัด คูณ ไซน์ สิบ ที บวก ศูนย์จุดเจ็ดแปด ปิด แล้วก็ plot plot t กับ theta นะฮะ จากนั้นกำหนด x label label b e l x label เป็น t หน่วยเป็นวินาทีนะครับ แล้วก็ y label label เป็น theta หน่วยเป็นเรเดียนนะฮะโอเค ลืมอันนี้ ครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ทำการ เซฟ ไปเลย เป็น ตั้งชื่อ อ่า โอเค ตั้งชื่อ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ลองกดรันดู โอเค ครับ โอเค กราฟขึ้นแล้วนะฮะ ขอกราฟหน่อย โอเค กราฟ ก็ได้หน้าตากราฟของ การกระจัดนะครับ เป็น อย่างนี้ เป็นกราฟไซน์ นะฮะ เริ่มต้น จะไม่เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ เพราะว่ามีการขยับเฟสขึ้นไป ก็จะมาเริ่มต้นอยู่ที่จุดตรงนี้ นะครับ โอเค ต่อไปเป็น ความเร็วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น เปลี่ยนจาก theta เป็น theta dot theta dot นะ เปลี่ยน ที่เราได้ theta dot มา เป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ cos หนึ่งจุดสี่ cos เปลี่ยนตรงนี้เป็น theta dot ด้วย แล้วเราก็จะพอตเป็น theta dot นะครับ แล้วก็ลองรันใหม่ โอเค ก็จะได้หน้าตากราฟออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นกราฟของความความเร็วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นพอตกราฟของความเร่ง กราฟความเร่งจะเป็น theta double dot เปลี่ยนชื่อให้มันหน่อยเป็น double dot เป็น theta double dot เป็นติดลบ ลบสิบสี่ sin theta double dot แล้วก็ plot theta double dot ด้วย โอเค จากนั้นเราก็กด run ได้เลยนะครับ ก็จะได้กราฟของความเร่งออกมาหน้าตาติดลบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกราฟไซน์ที่ติดลบครับ ก็คือจบการทำกราฟเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผม